สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเสื้อแดงที่เคารพ แล้วมานั่งกันทำไมหนาวกันขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่คิดถึงบ้านบ้างเลยหรือไง พี่น้องครับ ผมถึงบอกว่าถ้าเรา หนาวยังไงร้อนยังไงแผ่นดินจะไหวมันก็ต้องอยู่กันแหละครับต้องรวมกลุ่มเราต้องสู้เพราะเรารู้ว่าประเทศนี้มันยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงครับพี่น้องที่เคารพ วันนี้พี่น้องอย่าเพิ่งดีใจนะครับ ว่าพี่น้องเลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปแล้วได้เป็นรัฐบาลของประชาชนแล้วยังไม่ใช่ครับ กระบวนการยุติธรรมหลังจากปฏิวัติรัฐประหารมันยังเหมือนเดิมเลยครับพี่น้องที่เคารพ นี่ครับผมถึงบอกกับพี่น้อง ว่าถ้าพรรคเพื่อไทยช้า ไม่ทำการอะไร ก็ต้องไปเหมือนคุณสมัครสุนทรเวช ต้องไปเหมือนกับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ไม่มีผิดครับพี่น้องที่เคารพ แต่ผมเข้าใจครับ ในขณะที่พี่น้องเลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไป พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เมื่อเป็นรัฐบาลก็ต้องเป็นรัฐบาลของประชาชนของคนทั้งประเทศ นี่เป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะฉะนั้นผมเข้าใจ ว่าวันนี้เวลาพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลเขาไม่ใช่ดูเฉพาะคนเสื้อแดงแต่เขาเอาใจใส่ของคนเสื้อแดงทั้งประเทศอยู่แล้วครับพี่น้องที่เคารพ แต่ในฐานะฝ่ายเสื้อเหลืองพี่น้องครับไอ้พวกนั้นแม่ไอ้หมอตูดหมอตุนอะไรกัน เวลารัฐบาลจะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน มันก็ขนคนมาขัดขวาง เวลาพี่น้องจะแก้ไขปัญหาให้กับทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศนี้มันก็ขนคนมาขัดขวางเดี๋ยวกูจะให้ตีนมึงสักทีเลยวะ ผมทายได้เลยครับพี่น้องที่เคารพ หากประเทศนี้ถ้าผู้ที่ชนะการเลือกตั้งคือเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ จะทำอะไรแล้วไม่ได้ไอ้ควายเสียงส่วนน้อยขัดอยู่ตลอดเวลาผมว่าต้องเจอตีนเข้าสักวันแหละครับพี่น้องที่เคารพ ไม่วันหนึ่งก็วันใด แล้วเมื่อเจอตีนเข้าไปพี่น้องครับตีนเสื้อแดงมากกว่าพวกคุณน้อยกว่าแล้วประเทศนี้มันจะอยู่กันยังไง จะให้ประเทศนี้มันรวมกลุ่มกันอยู่หรือจะแยกกันอยู่ วันนี้คนเสื้อแดงต้องการให้ประเทศนี้รวมอยู่เป็นหมวดหมู่นั่นก็คือความปลองดองและสามัคคีกันในประเทศ ไม่ว่าจะคนใต้คนเหนือคนอีสานต้องรักใคร่สามัคคีกัน แต่เวลาเราจะทำอะไรพี่น้องดูสิครับ สองมาตรฐานเราก็เห็นกันอยู่นี่ครับ คุณณัฐวุฒิคุณจตุพรหรือใครต่อใครติดคุกกันตั้งหลายเดือนไอ้พวกบ้านั่นมันยึดสนามบินป่านี้มันยังไม่ติดคุกเลยครับพี่น้องที่เคารพ นี่ไงครับเอากันง่ายๆแล้วกฎหมายรัฐธรรมนูญปี50ดูมาตราเดียวคือมาตรา309ไม่ต้องดูอย่างอื่นแล้วครับ มาตรา309ไว้ว่ายังไงพี่น้องมันเป็นการส่งเสริมให้มีการปฏิวัติรัฐประหารผมสรุปง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันและมันจะไม่แก้ไขได้ยังไงครับพี่น้อง ในเมื่อเราต้องการประชาธิปไตยเราต่อต้านการรัฐประหารเมื่อเราต่อต้านการรัฐประหารรัฐธรรมนูญมาตรา309บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญได้ยังไงถ้าพวกมึงไม่สนับสนุนให้ยึดอำนาจ นี่ครับเอากันง่ายๆอย่างนี้แต่คุณจตุพรคุณณัฐวุฒิบอกว่าแหมต้องใจเย็นๆครับพี่น้องการจะแก้ไขอะไรให้มันดูดีและสวยงามมันต้องค่อยเป็นค่อยไปเขาบอกว่าช้าๆแล้วได้พลาเล่มงามหลังปีใหม่นี้ลุยกันอย่างเต็มที่จะออกหัวออกก้อยออกอย่างไรรัฐธรรมนูญ50จะไป40จะมาก็ค่อยว่ากันอีกทีครับพี่น้องที่เคารพ ชั่วโมงนี้เราก็ฟอร์ม เซิร์ฟกันไปอย่างนี้ครับ warm ร่างกายให้มันอบอุ่นกันไปก่อนพี่น้องครับผมดีใจกับรัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลชุดที่แล้วพี่น้องหลังจากสลายการชุมนุม คดีความต่างๆมากมายพี่น้องเอาแต่พวกเราเข้าคุกเข้าตารางอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตื่นขึ้นมาก็ชายชุดดำชายชุดดำแต่เวลานี้เจอแล้วครับชายหน้าดำครับพี่น้องครับ เจอแล้ว รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ2 ปีกว่าๆคดีไม่ถึงไหนรัฐบาลของประชาชนเข้าไปภายในไม่เกิน2 เดือนรู้แล้วว่าคนยิงคนฆ่าเป็นใคร2 วันติดคุกหัวโตละมึง นี่ครับ แสดงให้เห็นความจริงเริ่มปรากฏพอความจริงเริ่มปรากฏไม่ใช่หัวสั่นธรรมดาตีนสั่นมือสั่นขาสั่นเพราะกลัวเข้าคุกอยู่เหมือนกันครับพี่น้อง ปากก็บอกว่าไม่เอานิรโทษกรรมไม่เอานิรโทษกรรมแต่พอเจอสักวันตัวเองจะติดคุกดูสิว่าไอ้ตัวไหนมันจะร้องเรียกหานิรโทษกรรม คุณจตุพรคุณณัฐวุฒิและใครต่อใครบอกว่าไม่มีทาง พวกเราแม้จะติดคุกคดีความสู้กันในศาลไม่มีร้องขอนิรโทษกรรมถึงแม้ว่ามึงจะใส่ความว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเดินเข้าไปเลยครับสู่บัลลังก์ศาลตัดสินว่ายังไงก็ว่าไปอย่างนั้นเพราะเราเป็นผู้บริสุทธิ์ เราอยู่กลางถนนแท้ๆพี่น้องดูสิครับติดคุก9 เดือนมาแล้วคดีความยังไม่สิ้นสุดนะครับว่ากันไปแต่คนยิงคนสั่งฆ่ามึงยังลอยนวลลอยหน้าอยู่เลยในเวลานี้ครับพี่น้องครับ ให้เห็นกันเลยอย่างนี้แหละครับและใจเราทนอยู่ทนดูได้ยังไงครับถามว่าวันนี้คนเสื้อแดงถอยคนเสื้อแดงถอยมาสุดแล้ว มันถอยไม่ได้อีกแล้วครับพี่น้อง ถอยมาทุกอย่างครับคดีความเอาเราติดคุกคดีความสู่ศาลเอาเรายอมแต่เวลานี้เวลาจะแก้ไขปัญหาต่างๆให้ประเทศเดินหน้าไปได้ไอ้ควายบ้านั่นมันกลับไม่ยอมพี่น้องและจะทำกันยังไงประเทศนี้ มันจะเดินหน้ากันได้ยังไง ในเมื่อคนส่วนใหญ่บอกว่าไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไม่เป็นประชาธิปไตยกฎเกณฑ์กติกาต่างๆจากหลังจากรัฐประหารแล้วมันไม่เป็นประชาธิปไตยคนไทยส่วนใหญ่ต้องการกฎเกณฑ์กติกาให้มันเป็นประชาธิปไตยแล้วเราจะแก้ไข พวกมันเสือกมาขัดขวางอย่างเงี้ยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับวรวุฒิตัวจริงมันต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่ตัวจริงมันจะไม่สะดุดเลยแม้แต่นิดเดียว พอสะดุดนิดๆก็ถือว่าผมมาจริงแล้ว ที่มาที่นี่ก็เพราะรักกันกับสส พัฒนาสุภโสที่มาที่นี่ก็เพราะที่นี่เป็นผู้ที่มีคนที่ยิ่งใหญ่ในอดีตที่ผ่านมา นายเตียงสิริขันธ์นายคลอง ชื่ออะไรแล้วเนี่ยผมลืมเนี่ยตายหาเนี่ยอยู่ในใจเนี่ยนี่แหละวรวุฒิเป็นอย่างนี้แหละครับ นายคลองจันดาวงศ์นี่ครับผมนึกถึง นักต่อสู้ในอดีตที่ผ่านมาผมมาเหยียบที่นี่แล้วก็จะต้องมากันอยู่ร่ำไปแล้วครับเพราะที่นี่เป็นมีนักต่อสู้ในอดีตที่ผ่านมาคุณพัฒนาสัพพโสก็เป็นลูกหลานคนที่นี่คนนี้แหละครับจะเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดสกลนครต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยไปกับพวกท่าน นี่เสื้อแดงมีที่ไหนคุณพัฒนาไปตลอดครับรู้จักกับผมในม็อบนุ่นรู้จักกับผมชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนู่นรู้จักกับผมตอนที่ไปเดินขบวนกันอยู่ที่กรุงเทพไม่ได้รู้จักกันที่นี่เลยแต่พอคบไปคบมาเอาคนนี้มันใช้ได้เว้ย หน้าตาก็ดีเงินทองก็มีแล้วมึงเสือกไปทำอะไรที่นู่นวะโอ้ก็พี่มาสู้ได้ถึงแม้จะไม่มีเงินน้อยกว่าผมแต่ผมมีตังค์ผมก็สู้ได้เหมือนพี่ใช้ได้วะเฮ้ย นี่ไงครับคนเรามันเลยรักใคร่ชอบพอกันเพราะฉะนั้นขวาคนนี้อย่าให้ตกนะครับเที่ยวหน้าให้เป็นรัฐมนตรีสักที พี่น้องครับคุณจตุพรมาแล้วผมก็ว่ากันน้อยๆหลายๆอย่างที่จะคุยไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังกับคุณจตุพรคุณจตุพรพูดแบบไหนอย่างไรเหมือนกับผมพูดไปก็แล้วกันครับสำหรับคืนวันนี้ เอากันง่ายๆอย่างนี้แหละครับเพราะผมไม่อยากให้คุณจตุพรมาและรอนานพี่น้องที่มาแล้วจะได้ไม่ต้องหนาวกันนานๆหรือจะฟังกันทั้งคืน ไหนใครอยากฟังกันทั้งคืนขอเสียงหน่อยครับ เอาจริงนะเนี่ยผมพูดเล่นนะเนี่ย พี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราต้องสามัคคีกันไว้ เราชาวเสื้อแดงถอยมาเต็มที่แล้วอย่างที่ผมได้บอกกับพี่น้องเลยครับตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะไม่ถอยอีกแล้ว แต่เราไม่ใช่ตกทะเลครับเรายังมีชีวิตชีวาแผ่นดินนี้ก็คือแผ่นดินของคนไทยเราก็คือคนไทยเพราะฉะนั้นคนไทยต้องยิ่งใหญ่ในแผ่นดินครับ ต้องช่วยกันครับพี่น้องครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะต้องยกย่อง คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล ผมว่าการให้พาสปอร์ตของท่านอดีตนายกทักษิณนี่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีเลิศเลออะไรนักเลยแต่เป็นการตบหน้าควายตรงกันข้ามอย่างชัดเจนครับ ถามว่าวันนี้ถ้าไม่ให้คุณทักษิณไปไหนมาไหนได้ได้ครับไปไหนมาไหนได้เลยแต่การให้เพราะอำนาจรัฐมนตรีทำหน้าที่อย่างถึงที่สุดแล้ว เพราะในขณะที่เป็นทักอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นรัฐบาลนายกสิทธิ์พิรมซึ่งต่อต้านคุณทักษิณมาตลอดเวลา ยึดสนามบินมันก็ไม่ติดคุกสุดท้ายมันก็ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พอได้เป็นเท่านั้นแหละครับไม่รู้ได้คำสั่งมาจากใครแม่ไอ้หมอนี่ไม่ทำอะไรเลยครับ กระบวนการที่มีความสัมพันธ์กับต่างประเทศชิบหายไวป่วงหมดเลยขอโทษที่ใช้คำไม่สุภาพแต่ไอ้คนอย่างนายกสิทธิ์ถ้าใช้คำสุภาพก็ไม่ใช่ผมเลยล่ะครับ ตามแต่คุณทักษิณไม่มีจบไม่มีหย่อนเพราะฉะนั้นคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลคืนพาสปอร์ตให้คุณทักษิณนี่ผมถือว่าสุดยอดครับตบมือให้ท่านหน่อยสิครับ นี่ไม่ได้มาเชียร์เพื่อเอาหน้านะครับเพราะเราต้องเข้าใจนะครับคุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง19 ล้านเสียงจากประชาชนคนไทยนะ แล้วทำคุณูปการให้กับประเทศไทยนี่อย่างมากมาย ทำไมจะคืนพาสปอร์ตให้ไม่ได้และที่มึงไปยึดทำไมมึงยึดได้เหรอวะ พี่น้องดูสิครับผมสังเกตง่ายๆนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสสจังหวัดพัทลุง มันยังยกย่องนายชวนหลีกภัยเป็นเทพเจ้าทางการเมืองเลยนะครับ ขนาดนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีสร้างหนี้สร้างสินในขณะนั้น 2-3 แสนล้านพี่น้องดูดิ คุณทักษิณเข้าไปหลังจากนายชวนหลีกภัย2 ปีครึ่งปลดหนี้หมดเลยและพวกนี้จะทับถมคุณทักษิณแต่กับนายชวนมึงบอกว่าเทพเจ้าทางการเมืองนี่ทักษิณชินวัตรเป็นเทพพระเจ้าทางการเมืองของพวกมึงรวยเสียด้วย ไม่ใช่นายชวนหลีกภัย นายชวนหลีกภัยสร้างหนี้สร้างสินไว้ในขณะที่เป็นนายกพี่น้องก็เห็นแล้วที่มีวิกฤตต้มยำกุ้งหลายหลายคนออกมาพูดบอกว่า นายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีอะไรดีหรอกเอาประเทศไทยไปจำนำไว้กับ IMF นะพี่น้อง คนหนึ่งสร้างหนี้อีกคนหนึ่งปลดหนี้อีกคนที่สร้างหนี้พวกมันยกย่องให้เป็นเทพเจ้าส่วนคนที่ปลดหนี้ให้พวกมันเหยียบย่ำซ้ำเติมป่านนี้ยังไม่ได้เข้าประเทศมันบ้าหรือเปล่าพรรคประชาธิปัตย์ นี่คุณทักษิณเป็นคนดีเปรียบเทียบกับนายชวนหลีกภัยดีกว่าราวฟ้ากับเหวครับพี่น้องให้คนในพรรคประชาธิปัตย์รวมกันทั้งพรรคสู้คุณทักษิณคนเดียวยังไม่ได้เลยครับพี่น้องที่เคารพ เอาละครับคุณจตุพรมาแล้วก็ไม่อยากให้เสียเวลาเดี๋ยวก็ต้องได้พบกับคุณจตุพรสำหรับวรวุฒิวิชัยดิษฐ์วันนี้ก็ต้องลาเพียงเท่านี้ครับแต่ยังอยู่ที่นี่นอนที่นี่ไม่หนีไปไหนครับสวัสดีครับให้พี่น้องมีความสุขครับ